ก่อนรับชมคลิปฝากท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจแม่ใหญ่เพ็ญด้วยนะคะ รับชมคลิปอย่างมีความสุขจ้า เปิดวาร์ปกันค่ะทุกคน เปิดวาร์ปกันที่ค้างบวบจ้า ดูสิคะ ขึ้นไปบนยอดต้นมะขามป้อมอีกแล้ว ยาวมาก วันนี้พาทุกท่านมาเก็บแตงกวาค่ะ แตงกวาที่อยู่บนค้างบวบนะคะ อัปเดตล่าสุดเลยจ้า นี่ค่ะ แตงกวาลูกใหญ่มาก ทุกคนเห็นไหม มันซุกซ่อน <laughs> มันซุกซ่อนอยู่ค่ะ ดูสิ เก็บยังไงก่อน ลูกใหญ่มากๆเลย เก็บยังไงก่อน เก็บยังไงก่อน อึ๊บ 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 โอ้ย ใบบัง นี่ค่ะ อยู่กับดอก นี่ค่ะ ใหญ่มากเลย ซุกอยู่ค่ะ ซุกอยู่ ซุกอยู่กับดอกบวบนะคะ บวบ แต่ต้องหาอีกค่ะว่ามันมีอีกไหม โอเค ไปกันต่อ ไปกันต่อ เพราะต้นนี้น่าจะเป็นอีกเครืออีกเถาหนึ่ง ต้องส่องดีๆค่ะ อันนี้กำลังติดนะ ก็เตือนไว้นะคะ อย่าหาทำนะคะ ไม่งั้นมันจะหาลูกกินยากมาก ไม่รู้อันไหนแตงกวา อันไหนบวบ <laughs> เขากำลังออกเยอะมากเลยค่ะทุกคน ไปดูทางนี้ ไปดูทางนี้ นี่ก็กำลัง ดูดิค่ะ เขาเลื้อยมาถึงนี่เลยอ่ะ เห็นไหมคะ ดอกเขาสวย แล้วดอกเขาก็เหมือนมากเลยนะ ดอกก็สีเดียวกันนะ กับบวบนะ เออ นี่ค่ะ ดูไม่ออกเลย อันนี้ดอกแตงกวา อันนี้ดอกบวบ เฮ้ย เพียงแค่ดอกเล็กกับดอกใหญ่ อ๋อ นี่มีอีก นี่มีอีก นี่ ดูสิ จะหนูเลื้อยขึ้นต้นน้อยหน่าไป เมื่อกี้เก็บบวบไปแล้วนะคะ นี่ดูสิ โอ้ my god เดี๋ยวต้องไปดูข้างในอ่ะ พาไปส่องข้างในจ้า ส่องตรงนี้ นี่อีกลูกหนึ่ง นี่ทุกคน โอ้ย มัน ดูสิ อันนี้จะมืดๆหน่อยนะคะ โอ้โย นั่นแหละค่ะ บวบกับแตงกวาอยู่ด้วยกันก็จะหายากนิดนึงอะ ก็เก็บไปกินได้เรื่อยๆนะคะ นี่ ดูก่อน น่าจะเป็นต้นนี้ น่าจะเป็นต้นนี้นะคะ เนี่ยที่เป็นแตงกวา ใช่ค่ะ เมื่อกี้ที่เราเก็บไปลูกใหญ่ เขาซุกอยู่ในนี้ ต่อไปเราก็จะหายากอีก ขึ้นไปอีก เพราะอะไรรู้ไหมคะ ใบบวบเขาใหญ่แล้วเขาบังหมดเลย น้องแตงกวาก็จะต้องออกไปหาสู้แสงเองโดยอัตโนมัติ นี่ค่ะ อันนี้คือแตงกวา เห็นไหมทุกคน แล้วดอกเหมือนกันเลย ผสมผสานกลมกลืนมาก โอเค เราได้แตงกวามาแล้ว วันนี้เราได้สามลูกค่ะทุกคน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย